รถไฟจีน-ลาวเปิดเดินรถไฟโดยสารข้ามพรมแดนจากสถานีคุนหมิงใต้ของประเทศจีนถึงสถานีนครหลวงเวียงของประเทศลาวเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการเดินรถแบบทั้งไปและกลับพร้อมกัน จึงสามารถเดินทางด้วยรถไฟจากสถานีต้นทางถึงสถานีปลายทางโดยใช้เวลาเพียงหนึ่งวันในช่วงปลายปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การรถไฟจีน-ลาวเปิดดำเนินการเป็นการเปิดเส้นทางใหม่สู่การพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองสำหรับประชาชนชาวลาว ซึ่งก่อนหน้าการรถไฟจีน-ลาวเปิดการเดินรถไฟโดยสายข้ามพรมแดนจากสถานีคุนหมิงใต้ถึงสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ได้มีการเปิดให้บริการรถไฟโดยสารจากคุนหมิงถึงบ่อหาน และรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงบ่อเต็นแล้ว รถไฟจีน-ลาวได้ขนส่งผู้โดยสารรวมแล้วกว่า สิบสามล้านเก้าแสนสามหมื่น คนและสินค้าหนักรวม สิบแปดล้านสามแสนแปดหมื่น ตัน รวมถึงสินค้าที่ขนส่งข้ามพรมแดนกว่า สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น ตัน เมื่อนับถึงวันที่ เก้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการรถไฟจีน-ลาวมีบทบาทอย่างแข็งขันในการสร้างช่องทางอันล้ำค่าระหว่างจีนกับกลุ่มประเทศในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้